สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 14 ของเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ พี่อ้อยก็ลงมาเชลฟี่ต้นมะละกอต้นนี้นะคะ เขาไม่อยู่กับเราแล้วค่ะ เขาตายแล้ว หวังว่าจะอยู่เพื่อลูก เขาอยู่ไม่ได้ค่ะ ลูกเขาก็เริ่มจะตายเหมือนกัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ รากเขาคงจะไม่แข็งแรงนะคะเขาเป็นมาตั้ง2 เดือนแล้วนะคะ ทำท่าทำทางเหมือนจะรอด เหมือนจะรอด พี่อ้อยก็เก็บเอาไว้ทุกครั้งเลยนะคะ ทุกครั้งเลยเหมือนจะรอดจะรอด พี่ก็ ช่างมันเถอะ ที่ไหนได้ มันก็เริ่มจะตายแล้วจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิ ปลูกเขานะคะ เนี่ยดูสิ ต้นเขาใหญ่มากเลยนะ ต้นเขาสมบูรณ์นะ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ก็ไม่เข้าใจ วันนี้แล้วค่ะ จะโค่นเขาลงมาแล้วนะคะ ลูกเขาคงจะตายเหมือนกันนะ เนี่ย ลูกเล็กๆค่ะ เหี่ยวด้วยนะ ลูกเหี่ยว เหี่ยวมากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยดูสิ เล็กๆนะคะ เขาเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะคะ ให้ปุ๋ยก็แล้ว อะไรก็แล้วนะคะ เขาก็คงจะอยู่กับเราได้ไม่นาน วันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะบรรเลงแล้วค่ะ ตอนนี้5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดเขาลงไปนะคะ เนี่ยก็สงสารเขาแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สวนพี่อ้อยก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกนะคะกำลังมีดอกกำลังมีลูกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ลูกเล็กๆนะคะ ดอกดกค่ะนะคะ ต้นกะเพรานะคะ เนี่ยค่ะ มีค่ะ สวนเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยค่ะกะเพราเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กะเพรานะคะ แล้วยังมีดอกกระเจียวนะคะ <laughs> ใครเขาปลูกดอกกระเจียวที่บ้าน พี่อ้อยปลูกดอกกระเจียวมา 12 ปีนี้แล้วค่ะ ไม่ตายค่ะ ตอนหน้าฝนนะเขาจะมีดอกค่ะ อยู่นานแล้วค่ะ ดอกเขาอยู่3 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกในบ้าน เนี่ย แต่พอหน้าแล้งนะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หัวเนี่ยเขาอยู่ข้างล่าง มองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่พอหน้าฝนก็จะโผล่ขึ้นมา นี่กะเพราค่ะ กะเพราเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วต้นพริกต้นนี้ก็ทำท่าจะตายนะคะ ไม่รู้เขาเป็นอะไร เนี่ยค่ะ ดกมากเลยนะคะ เนี่ยดูสิ ดกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดู เขาจะตายแล้วค่ะนะ หมดอายุค่ะ เพราะ2 ปีมาแล้ว เดี๋ยวจะต้องเก็บพริกต้นนี้ให้หมดเลยนะคะ เนี่ยดกค่ะ ไม่ใช่ไม่ดกนะ ดกค่ะ มันเหมือนจะตายก็เพราะว่าหมดอายุอะค่ะนะคะ เอาละ นะ ตายก็ตายไป เขาก็ต้องหมดอายุของเขานะ อายุไข ตอนนี้ยังมีต้นมะละกอต้นนี้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็พอได้กิน เยอะๆอยู่นะคะ เนี่ย เด็ดไปแล้วค่ะ เป็นสิบๆลูกเลยนะคะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ มะละกอเนี้ยเขาจะกินสุกนะคะ กินดิบไม่ได้ค่ะเหนียวนะคะ เนี่ยเขากินสุกค่ะ พอสุกปั๊บเราก็จะเด็ดออกมาจากต้น หวานมากค่ะ แต่ลูกมันเล็กๆค่ะ ลูกไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าหวานนะคะ ทุกต้นเลย มันก็จะมี 3-4 ต้น 5 ต้นอยู่นี่แหละค่ะนะคะ เนี่ย แบบนี้ค่ะ ต้องกินสุกนะคะ ลูกเล็กแต่หวานค่ะ มีคุณภาพ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีนี้ปลูกมะละกอผิดพันธุ์นะคะ จริงๆแล้วจะปลูกพันธุ์ ที่ตำส้มตำได้ค่ะ แขกดำนะคะ แขกดำ ไม่ใช่แขกดอย เอาละ นะต้นนี้ก็แตกแขนงแล้วก็จะมีดอกแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีดอกแล้วนะคะ เนี่ย <laughs> แหลมากเลย เนี่ยดอก นะคะ แต่ไม่เป็นไร จะมีให้หรือไม่มีก็สุดแท้แต่วาสนาแหละนะ เพราะว่าเราก็ปลูกเขาแล้วอ่ะ จะทำยังไงได้ล่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิต้นนู้นจะตายแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เอาละ ในเมื่อเขาอยู่กับเราไม่ได้ ก็ให้เขาจากเราไปนะ ดูสิ หรือว่ามีนกอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ รังนกอยู่ข้างบนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวต้องโค่นกันแล้วนะคะ บ๊ายบายต้นมะละกอ บ๊ายบายนะคะ นะ ฉันปลูกเธอแล้วเนี่ยนะ สวยงามแล้ว แต่เธอก็ยังไม่อยู่กับเราเลย เขาจะต้องตายนะคะ เดี๋ยวจะต้องโค่นแล้วค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค เอาแค่นี้นะคะ แค่นี้เลยจ้ะ